السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. رب يسر ولا تعسر. Alhamdulillah, syukur taik ong Allah Subhanahu wa Taala นะครับ วันนี้เรามีโอกาสที่ได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากสัปดาห์ที่แล้วครูไม่ได้ทำการสอนพวกเรานะครับ เนื่องจากครูมีภารกิจนะครับ มาวันนี้นะครับ สัปดาห์ที่แล้วโน้นนะครับ ครูก็ให้หลานสาวครูสอนแทนนะครับ ในเรื่องของการแต่งกายนะครับ โดยเฉพาะจะเน้นไปเรื่องของการแต่งกายของมุสลิมะห์นะครับ มาวันนี้นะครับ ครูจะสอนในเรื่องของอะไรครับ ครูขึ้นภาพให้พวกเราดูนะครับ ลองพวกเราทายดูสิครับ แน่นอนครับ เป็นเรื่องของเด็กใช่ไหมครับ ไม่ใช่ เป็นเรื่องของการอาบน้ำนะครับ ให้พวกเราเปิดหนังสือเรียนหน้าที่ 38 ได้เลยครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ สามารถเปิดหนังสือเรียนหน้าที่ 38 นะครับ เราจะมาดูนะครับ หน้า 38 เนี่ย เกี่ยวกับการอาบน้ำ พวกเรา ครูเชื่อว่าพวกเราเนี่ยเคยอาบน้ำมาแล้วนะครับ ทุกคนเคยอาบน้ำ ใครไม่อาบน้ำคนนั้นร่างกายสกปรกแน่นอนครับ แต่ในศาสนาอิสลามเนี่ยจะระบุไว้ว่าการอาบน้ำเนี่ยมันจะมีตอนที่จำเป็น ตอนที่เป็นวาญิบ ตอนที่ไม่อาบน้ำก็ได้ อาบน้ำก็ได้ แล้วแต่เรา อันนี้ก็มี หรือจะมีการอาบน้ำที่เราอาบน้ำเราก็ได้ผลบุญนะ ล้วนแล้วสำคัญ เป็นสาระสำคัญสำหรับเราชั้น ป.5 ที่ต้องเรียนรู้นะครับ ว่ามีการอาบน้ำอะไรบ้าง เรามาเรียนกันครับ โอเคครับ นักเรียนครับ หน้า 38 พูดถึงเขาบอกว่า การอาบน้ำตามศาสนบัญญัติมีทั้งหมดกี่ประเภทครับ ปีที่แล้วครูตั้งข้อสอบของครูถามโจทย์ว่า การอาบน้ำตามศาสนบัญญัติคือการอาบน้ำอะไร บางคนตอบผิดไปตอบว่าการอาบน้ำเพื่อชำระร่างกาย สอง การอาบน้ำเพื่ออาบน้ำวาญิบ อันนี้ผิดเลยนะครับ ทั้งหมดเลยที่ครูพูดถึงก็คือการอาบน้ำตามศาสนบัญญัติจะมี 3 ประเภทนะครับ จะมี 3 ประเภทนะครับ เรามาดูนะครับ ทำไมเขาแบ่งเป็น 3 ประเภท หนึ่งนะครับ หนึ่งเนี่ย ข้อ 1 ที่เราจำเป็นอย่างยิ่งต้องรู้และต้องปฏิบัติให้เป็นนะครับ หนึ่ง เขาบอกว่าการอาบน้ำวาญิบ แน่นอนครับ อะไรที่เป็นวาญิบ เราต้องเรียนครับ เราต้องอาบน้ำครับ อะไรก็แล้วแต่ถ้าอาบน้ำวาญิบเราก็ต้องอาบน้ำวาญิบถ้าละหมาดวาญิบเราก็ต้องทำอาบน้ำวาญิบเราก็ต้องทำนะครับหมายความว่าเราไม่ทำได้ไหมครับไม่ได้ครับไม่ได้เด็ดขาดเลยไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่าจะบาปนะครับเพราะการที่เรานั้นไม่ได้อาบน้ำวาญิบเนี่ยมันจะส่งผลหลายๆอย่างเลยครับทำให้ตัวเรานั้นอยู่ในร่างที่สกปรกนะครับ ต่อไปครับเรามาดูก่อนเนาะทีละข้อ2เขาบอกว่าการอาบน้ำสุนนะ หมายความว่าการอาบน้ำสุนัตหมายความว่า ถ้าเราไม่อาบน้ำไม่เป็นไรครับเพราะสุนัต แต่ถ้าเราอาบน้ำเมื่อไหร่เราจะได้ผลบุญ Kita mandi kita boleh pahala. Orang panggil อาบน้ำสุนัต Bila nanti keluar ต่อไปครับข้อ3เขาบอกว่าการอาบน้ำญาอิสหมายความว่าอาบน้ำก็ได้ไม่อาบน้ำก็ได้นั่นเราเรียกว่าการอาบน้ำญาอิสหมายความว่าเราอาบน้ำก็ได้ไม่อาบน้ำก็ได้แล้วแต่เรานะครับ อาบน้ำก็ไม่ได้ผลบุญไม่อาบน้ำเราก็ไม่ได้ผลบุญไม่ได้บาปไม่ได้บุญไม่ได้บุญเนาะโอเคนะครับเรามาดูเรามาทำความเข้าใจทีละข้อเลยนะครับ โอเคนะครับนะ โอเคข้อแรกเลยครับ การอาบน้ำวาญิบนะการอาบน้ำวาญิบนี่ การอาบน้ำวาญิบ นะครับการอาบน้ำวาญิบคืออะไรครับ คือการอาบน้ำเพื่อชำระร่างกายภายหลังจากการมีฮะดัสใหญ่ หมายความว่าเราต้องอาบน้ำวาญิบหมายความว่าเรายังไงเราต้องอาบน้ำวาญิบเมื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดกับร่างกายของเรา เกิดกับตัวเรา อย่างเช่น สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราเรียกว่าฮะดัสใหญ่นะ Hadas besar orang panggil. Bahasa Melayu kata hadas besar. Hadas kecil ambil air maya. Hadas besar สิ่งเหล่านี้ มีอะไรบ้างครับหนึ่ง หลังหมดประจำเดือนแต่ละครั้ง นะ หมายความว่าหลังที่จากที่เรานั้น มาประจำเดือนผู้ชายมาไหมครับผู้ชายไม่มานะผู้ชายไม่มานะครับไม่มีเลือดประจำเดือน มีเฉพาะผู้หญิงที่มีอายุ9ปี ขึ้นไป นะครับมีอายุ9ปีขึ้นไป นะเขาจะมาประจำเดือน จะมาแต่ละครั้งเนี่ย ในรอบ1เดือน มาหนึ่งครั้งในรอบ 1 เดือน แต่ละครั้งจะมาอย่างต่ำที่สุด 1 วัน 1 คืน หรือเท่ากับ 24 ชั่วโมงนะครับ 24 ชั่วโมง หรือ 1 วัน 1 คืนนะ โทษที อย่างน้อยๆ อย่างมากนะครับ อย่างมากคือ 15 วัน มากสุดคือ 15 วัน แต่ถ้าเลยกว่านั้นยังมีเลือดมาอีก ไม่ใช่เลือดประจำเดือนแล้ว เราเรียกว่าเลือดอิสติฮาดะห์นะครับ ไม่ใช่ daroh haid dah. เราสังเกตนะครับ เราเป็นผู้หญิงเราต้องรู้นะ แต่ถ้ามันเกิน 15 วันแล้ว ยังไงยังไงเราต้องเอาอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่มาแปะไว้ที่ช่องอวัยวะของเรานะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันนั้นไหลออกมาอีก เราก็ต้องอาบน้ำวาญิบแล้วนะครับ และต้องอาบต้องละหมาดแล้ว ต่อไปครับ ข้อที่ และปกติของคนทั่วไปที่ไม่มีโรคอะไรนะครับ ปกติของคนทั่วไปจะมาประจำเดือนเนี่ย จะมา 6 ถึง 8 วัน โดยปกตินั่นก็คือ 1 สัปดาห์นั่นเองนะ ข้อแรกหมดไปครับ ต่อไปครับ โทษที ต่อไปครับ ประเด็นที่ 2 ก็คือหลังหมดเลือดจากการคลอดบุตรนะ ข้อ 1 ผ่านไปแล้ว ข้อ 2 อธิบายว่าหลังหมดเลือดจากการคลอดบุตรนั่นก็คือนิฟาส Ore panggil daroh nifah. Daroh nifah ni bo ore tino yo wanok. ผู้หญิงเนี่ยมันคลอดบุตร แม่เราเนี่ยคลอดบุตรปุ๊บจะมีเลือดไหลออกมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ นั่นแหละ ore panggil daroh mengiringi wanok, daroh nifas. มากที่สุดคือเท่าไหร่ครับ มากที่สุดเลือดนี้จะไหลออกมาจนกระทั่ง 60 วัน Ore panggil daroh nifas. อย่างต่ำสุด 3 วินาที Satu lahzah. 3 วิ ไม่ใช่ 3 วันนะ 3 วินาที ปกติแล้วจะมาประมาณ 40 วันนะครับ นิฟาสนี่ โอเคนะ พอหมดแล้วเราต้องอาบน้ำวาญิบครับ ครบ 60 วันยังไม่หมด เราต้องอาบน้ำวาญิบแล้ว โอเค ประเด็นที่ 3 คืออะไรครับ ประเด็นที่ 3 ก็คือคลอดบุตร ไม่ว่าเราคลอดบุตรจะเลือดออกมาหรือไม่เลือดออกมา ไม่มีเลือดออกมา ยังไงยังไง เราต้องอาบน้ำวาญิบ บางคนไม่มีเลือดออกมานะ Wanok tubik anok sajo. Daroh dak tubik sikit abuk. มีนะครับ มี เคยปรากฏมาแล้ว และ แล้วครู pah yo anok yo mati ก็ต้องอาบน้ำวาญิบครับ ครู pah yo anok dak sapa bule ครู ก็ต้องอาบน้ำวาญิบครับ ถือว่าเป็นวิลาดะห์นะครับ เขาแท้งครู อายุประมาณ 4 เดือนครู แต่มีเลือดเยอะเลยครู อันนั้นก็ต้องอาบน้ำวาญิบ ยกเว้นเลือดอย่างเดียว โดยยังไม่เป็นก้อนไม่เป็นไรนะครับ เลือดวิลาดะห์ เราเรียกว่าวิลาดะห์นะ ต่อไปครับ ต่อไปครับ ข้อที่ 4 ก็คือ หลังมีน้ำอสุจิออกมา ผู้หญิงจะไม่มีน้ำอสุจินะ มีเฉพาะผู้ชายเท่านั้น ผู้ชายไม่ว่าจะกรณีใดๆ ผู้ชายไม่ว่าจะกรณีใดๆ นะครับ สมมุติว่าเด็กชายกอไก่เนี่ย เล่นอวัยวะเพศของเขาเนี่ย เล่นไปเล่นมาเช้าๆ เล่นไป มีน้ำอสุจิออกมาปุ๊บ ก็ต้องอาบน้ำวาญิบครับนะ ต้องอาบน้ำวาญิบครับ และเรานั้นบรรลุนิติภาวะแล้วนะ หรือเราฝันถึงผู้หญิงสวยๆ นางฟ้า สุดท้าย พอเราสะดุ้งขึ้นมาตื่นปุ๊บ ปรากฏว่ามีน้ำออกมา นั่นก็คือน้ำอสุจิ ไม่ใช่น้ำฉี่นะ เราแยกให้ได้นะ นั่นก็คือน้ำอสุจิออกมา เราต้องอาบน้ำวาญิบ ต่อไปครับ นะ เฉพาะผู้ชายเท่านั้นน้ำอสุจิออกมา เมื่อกี้เนี่ย สามข้อเมื่อกี้เนี่ย สามข้อแรกเนี่ย นี่ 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 อันนี้เนี่ยเฉพาะผู้หญิง ผู้ชายไม่มีนะครับ อันนี้เฉพาะผู้ชาย ต่อไปครับ กรณีที่ 5 นะ กรณีที่ 5 อะไรครับ หลังจากการมีร่วมประเวณี หมายความว่าหลังจากผู้ชายกับผู้หญิงมีเพศสัมพันธ์ พวกเราอย่าไปมีเพศสัมพันธ์นะ ครูพูดถึงพวกเราโตขึ้นนะ เราแต่งงานแล้วเรามีเพศสัมพันธ์นะครับ ระหว่างชายหญิง ระหว่างสามีภรรยา อันนั้นหลังจากเราทำภารกิจเรียบร้อย เราต้องอาบน้ำวาญิบนะครับ คุณครูครับ แล้วถ้าเราไม่อาบน้ำวาญิบได้ไหมครับ มีนักเรียนถาม สมมุติว่านักเรียนถาม ไม่ได้ครับ ถ้าเราเกิดเหตุการณ์หลังเนี่ย เหตุการณ์ที่ครูพูดถึงเมื่อกี้เนี่ย ห้าข้อเนี่ย แต่เราดันไม่ไปอาบน้ำวาญิบ เราก็รอไปเรื่อยๆ ครับ เราก็ละหมาดไปเรื่อยๆ โดยที่เรานั้นไม่ได้อาบน้ำวาญิบ สิ่งที่เกิดขึ้นอะไรครับ บาป อย่างเช่น เราละหมาด ละหมาดนะ เราละหมาดโดยไม่ได้อาบน้ำวาญิบ บาป Doso นะ เราถือศีลอดใช้ไม่ได้ครับ โดยที่เราไม่ได้อาบน้ำวาญิบ เราไปทำฮัจญ์ Mekoh, gi tawaf keliling Kaabah Mekoh, dok mandi wajib ไม่ได้ครับ ไม่อาบน้ำวาญิบไม่ได้ บาปนะครับ แม้กระทั่งเราไปจับต้องอัลกุรอาน Kito gi pege Quran, gi amoh Quran, ก็ไม่ได้ บาปนะครับ Doso jugo. และเราจะอ่านอัลกุรอาน มันก็ไม่ได้ครับ เพราะร่างกายของเราเนี่ยยังสกปรก มันก็เลยไม่ได้ครับ ดังนั้นเราต้องอาบน้ำวาญิบนะครับ เข้าใจไหมครับ แม้กระทั่งเราขึ้นไปในมัสยิดก็ยังไม่ได้ครับ Naik gi atas sejik tok leh, kalu kito dok mandi wajib lagi, tok leh naik atas sejik. Doso kito naik gi นะครับ เพราะร่างกายของเรายังไม่ชำระให้มันสะอาดนะ การอาบน้ำวาญิบเนี่ยมันจะมีวิธีการ เดี๋ยวครูค่อยสอนนะครับ ต่อไปครับ หมดแล้วนะครับ การอาบน้ำวาญิบ ต่อไป ข้อที่ 2 นะครับ การอาบน้ำสุนนะห์นะ การอาบน้ำสุนัต การอาบน้ำสุนัตนี่ ครูบอกแล้วเมื่อกี้นะครับ จะอาบน้ำได้ผลบุญ ถ้าเราไม่อาบน้ำไม่เป็นไร ไม่ได้วาญิบนะ Dok mandi tak apo. Tapi kalau kito mandi, buleh pahalo. มีอะไรบ้างครับ หนึ่ง อาบน้ำก่อนไปละหมาดวันศุกร์ วันศุกร์ Kito gi maye, nok gi maye, kito mandi dulu. Nyanyi sahaja aku mandi sunat hari Jumaat kerana Allah Taala. Kito buleh pahalo. Doso-doso pun nok turuh. นะ ต่อไปครับ สอง การอาบน้ำวันอีดทั้งสอง วันอีดนี่วันอะไรครับนักเรียนครับ วันอีด วันอีดนี่วันอะไร วันอีดก็คือhari rayo นะ Mandi pagi hari rayo tu. Nok gi maye rayo kito mandi. Pagi bangun subuh pun mandi, sahaja aku mandi sunat hari rayo kerana Allah Taala. Mandi cum, cum, cum. Mandi air ปกติอะ นะครับ เราก็ได้ผลบุญ ต่อไปครับ ข้อที่ 3 การอาบน้ำหลังจากอาบน้ำศพ สำหรับคนที่อาบน้ำให้แก่ศพนะ สำหรับ ore hok mandi mayat tu. Ore mandi mayat, yo mandi mayat sudoh doh, sunat jugok lepah pado yo mandi mayat tu, yo keno mandi untuk diri dio jugok. Bagi mandi sunat, sahaja aku mandi sunat, sahaja aku mandi sunat, lepah pado denge mandi mayat. Kerana Allah Taala, buleh pahalo. นะครับ ต่อไปครับ ข้อที่ 4 อะไรครับ ข้อ 4 ข้อ 4 การอาบน้ำก่อนการครองอิหรอม สำหรับผู้ที่ครองอิหรอมในพิธีฮัจญ์หรืออุมเราะห์ Ore gi wak haji Mekoh, ore gi wak umroh tu, yo pakai kain putih pun tok ca tu. Kain hok dok jahit tu. Tapi สีขาว tok ca cik kuning. แต่เขาสีขาว เราเรียกว่าการครองอิหรอม การครองอิหรอม pakai kain ihram.
Belum pado ngan yo nok pakai, ก่อนที่เขาจะใส่ครองอิหรอม ให้เขาสุนัตให้เขาอาบน้ำก่อน Tu ore gi Mekoh lah. โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่ 5 การอาบน้ำสำหรับผู้ที่ต้องเข้าสู่นครมักกะฮ์ Kito nok gi di Mekoh, nok masuk Mekoh sunat kito mandi dulu. Tu. นั่นก็คืออาบน้ำสุนัตเนาะ บางรายงานก็ว่าสุนัตอาบน้ำวัน hari Asyura ก็มีเหมือนกันนะครับ Sunat hari Asyura pun sunat jugo, hari 10 Muharram ที่ผ่านมานะครับ Sunat jugo mandi hari Asyura บางรายงานนะครับ โอเคนะ โอเค ต่อไปครับ ต่อไปนี้การอาบน้ำญาอิซ การอาบน้ำญาอิซประเภทที่ 3 นี่ เป็นการอาบน้ำโดยทั่วไปนะ ในการอาบน้ำตามชีวิตประจำวันของเรา อย่างเช่นการอาบน้ำตอนเช้า ตอนเย็น ตอนทำงาน ตอนอะไรก็แล้วแต่ Mandi maso panah, maso nok mandi, mandi. Hok ni ไม่ได้ผลบุญ Tok leh pahalo, tok leh doso. Hok ni ore panggil mandi hari ปกติ kito mandi tu. โอเคนะครับ อันนี้คือการอาบน้ำ สรุปไปว่าการอาบน้ำเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ประเภทครับ การอาบน้ำแบ่งออกเป็นสามประเภทเนาะ การอาบน้ำสามารถแบ่งออกเป็นสามประเภท หนึ่ง อาบน้ำวาญิบเนาะ อาบน้ำวาญิบ สอง อาบน้ำสุนัตนะ สุนัต สุนัต เราทำเราได้บุญ ไม่ทำไม่เป็นไร สาม อาบน้ำญาอิซ ญาอิซก็คืออาบน้ำก็ได้ ไม่อาบน้ำก็ได้ นั่นก็คืออาบน้ำปกติ สามประเภทนี้ โอเคนะครับ อ่ะ ต่อไปครับ ครูจะไปเน้นในเรื่องของการอาบน้ำนะครับ วิธีการอาบน้ำ โดยเฉพาะการอาบน้ำวาญิบนะ โอเค โดยเฉพาะการอาบน้ำวาญิบนี่ ในหนังสือเรียนเนี่ย หลักการปฏิบัติในการอาบน้ำวาญิบ ญาอิซ และก็สุนนะห์เนี่ย คล้ายๆ กัน แต่การอาบน้ำวาญิบนี่มันจำเป็น ถ้าไม่ถูกต้อง มันจะทำให้อย่างอื่นเนี่ย การละหมาดไม่ซอฮ์ Poso dok soh, zakat, buke zakat, naik sejik dok soh, pege Quran dok soh, baco Quran dok soh, gi tawaf pun dok soh. ครบเลย เพราะเราอาบน้ำวาญิบไม่ถูกต้อง ดังนั้นครูจะเน้นในเรื่องของการอาบน้ำวาญิบ โอเคนะ ในเรื่องตรงนี้นะ โดยปกติแล้วเวลาเราอาบน้ำเนี่ย ปกติเราต้องกล่าว บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม Kito baco bismillahirrahmanirrahim อาบน้ำละหมาดครับ Ambik air maye.
เจตนาว่าเราจะอาบน้ำอะไร Niat gi sahaja kalu nok mandi wajib, sahaja aku mandi wajib kerana Allah Taala. Sahaja aku ngakak, sahaja aku mandi sunat kerana Allah Taala. หรือ dak niat pun tak apo, ore panggil mandi jaiz. นะ โอเคนะ อันนี้ครูไม่พูดถึง ครูกำลังจะบอกว่า การอาบน้ำวาญิบนี่ นี่สิ่งสำคัญที่เราต้องเรียนนะครับ การอาบน้ำวาญิบเนี่ย Mulo-mulo kali kito keno mandi dengan air. การอาบน้ำเนี่ย ต้องอาบน้ำวาญิบกับน้ำที่สะอาด น้ำที่ใช้แล้วอาบน้ำวาญิบไม่ได้ตามมัซฮับของอิหม่ามชาฟิอีของเรานะครับ Air hok guno doh, dok dale beseng, bekah kito ambik maye doh, tok leh doh nok mandi wajib. Mandi wajib keno basuh peli molek, ambik air dale koloh, ambik air dale sungai, dale mano, air hok dok guno lagi. Airที่จะใช้ครั้งแรก เราสามารถอาบน้ำวาญิบ Sahaja jiruh atah palo. Jiruh atah palo. ขออนุญาตแป๊บนึง โอเค Jiruh atah palo ครั้งแรกที่โดนน้ำนี่ จะเนียะ sahaja aku mandi wajib kerana Allah Taala. หรือวิธีที่สอง sahaja aku mengangkat hadas besar kerana Allah Taala ก็ได้ หรือ sahaja aku mandi haid kerana Allah Taala เพราะเราอาบน้ำประจำเดือน หรือ mandi nifas, sahaja aku mandi nifas kerana Allah Taala. ได้ทั้งนั้น หรือ sahaja aku mandi junub kerana Allah Taala ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่หลักๆ ครูอยากจะสอนพวกเราวิธีการเนี้ย ภาษาไทยก็ได้ ภาษามลายูก็ได้ ตามที่เราเข้าใจ ข้าพเจ้าอาบน้ำวาญิบเพื่ออัลลอฮฺตะอาลา จะง่ายที่สุดครับ Mandi jiruh, niat dale hati. ข้าพเจ้าอาบน้ำวาญิบเพื่ออัลลอฮฺตะอาลา Niat dale hati. นึกในใจ ตั้งเจตนาในใจ เราก็อาบน้ำตอนที่ถูกน้ำนะครับ ต่อไปครับ Bahaso Melayu kato, sahaja aku mandi wajib kerana Allah Taala. Bo tepuh air mulo-mulo tu niat lah doh. Niat เลยครับ Mandi น้ำที่สะอาด เราเรียกว่าน้ำมุตละก Air mutlak. ให้ทั่วร่างกายของเรา Rambut sorak dok basoh, dok soh. Janggut sorak dok basoh, dok soh. ต้องให้ทั่วร่างกายของเรา Mandi wajib keno basoh semuo. Rambut sorak dale lingo, keno korek lingo. Keno ado. Ado daki kok celoh-celoh lingo keno we habih daki. เพราะน้ำจะต้องไปถึงผิวหนังของเรา ต้องให้ทั่วร่างกายของเรานะครับ ประเด็นสำคัญนะ Tekok-tekok ni keno we tek daki-daki dok ado tu. Dale pusak. ต้องแกะ we daki-daki. เพราะน้ำต้องทั่ว ถ้าไม่ทั่วไม่ได้นะครับ Dok soh. Mandi wajib kito.
นะ Kok celoh-celoh kuku tu. Kuku panje tu. ต้องน้ำให้ทั่วถึงนะ Kuku piyo panje ni. Kuku panje ni, korek kuku tu. Kuku panje kok keno we. Ado tahi-tahi gapo dale kuku, ado seluk, ado gapo. ไม่งั้นอาบน้ำวาญิบไม่ซอฮ์นะครับ นะ เช่นเดียวกับ celoh-celoh gapo tu keno ronyoh wi rato habih นะครับ โอเคนะครับ Rambut sorak pun ต้องให้ทั่วถึงให้หมดเลยนะครับ Kalu ado ge, ado getoh gapo, bo kito mandi sudoh tengok ado getoh pun, ต้องให้ทั่วถึงนะครับ ต้องให้ทั่วถึงนะ ต้องให้ออกให้หมดนะ โอเคนะครับ และจะต้องชำระนาญิสที่อยู่ในร่างกายของเรา ที่ติดร่างกายของเราให้หมดไป Keno basuh cuci najis-najis hok ado tu นะครับ นั่นคือการอาบน้ำวาญิบนะ สามประการ นั่นก็คือ หนึ่ง จะต้องน้ำที่สะอาด น้ำมุตละก สอง จะต้องให้ทั่วร่างกายของเรา สาม จะต้องให้ไม่นาญิสหมดจดจากร่างกายของเรานะ โอเค สำหรับวันนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้เพียงแค่นี้ก่อน ก็ขอให้นักเรียนเนี่ย เดี๋ยวให้พวกเราเขียนนิดหนึ่งนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราไม่ได้เขียนแล้ว สัปดาห์นี้ขอให้พวกเราเขียนนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้พวกเราเขียนนะครับ หน้าที่ 40 ให้หมดเลยนะครับ หน้าที่ 40 ให้หมดเลยนะครับ สำหรับวันนี้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ สำหรับวันนี้ขอให้พวกเราโชคดีนะครับ وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.